ขึ้นเลยขึ้นเลย เบิ่งเส้นทางเด้อพี่น้องเด้ออัน โคตรขี้ลายนะพี่น้องไปสิกามาคบกับบ่าวตังเยิงกะ ก่อนสิมาคบกับเบิ่งดีๆเส้นทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะอย่าสิพาวคบเนาะ เบิ่งนี่ ความขี้ลาย มาพี่น้องเจอกับจักแบบโอ้ โห เส้นทางโคตรขี้ลายเลยพี่น้องเฮ้ย อันผู้ใดอันถือครับไปสอบเส้นทางกับพาเวทเด้อ บ้านเฮาบ่อยากได้เส้นทางแบบนี้อยากได้เส้นทางผู้เฮามาแปลงเลยเด้อ
Akado, akado.
กูสิตายแล้ว